ขอเชิญ พุทธศาสนิกชน ประชาชนทั่วไป ร่วมพิธีบวงสรวงไหว้ครูปู่ประกำช้างประจำปี เพื่อสร้างพระประธานประดิษฐานไว้ในอุโบสถ ด้วยวิชาคาถาคชศาสตร์ สี่ ภาษา ในวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ วัดป่าอาเจียง บ้านหนองบัว ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เพื่อร่วมบุญในการสร้างอุโบสถ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นวิหารทาน และเพื่อทำนุบำรุงศาสนา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ วัดป่าอาเจียง โทร ศูนย์ หก สี่ สอง สอง แปด สอง สี่ สอง สอง บุญหลายสายเงามาร่วมบุญกันในการสร้างอุโบสถ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา วันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ณ วัดป่าอาเจียง อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์